เจ็บปวดไหมข้าวตายปลายน้ำปลายนา 4-5 ไร่ ข้าวหวานขึ้นบาง ขึ้นแล้วทยอยตายต้น ข้าวไม่กินปุ๋ย ไม่โต ไม่แตกกอ ไม่เคยได้ข้าวดี เป็นอย่างนี้ทุกเที่ยว แก้ยังไงก็ไม่หาย เมื่อนาไม่ได้ข้าว เจ้าของก็ไม่ได้เงิน แทนที่จะได้เต็มๆกับเสียไปกับปลายน้ำท้ายนานี้เป็นประจำ ได้เวลาต้องเปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง จะดีกว่าไหม ถ้าเราจ่ายเงินเพิ่มแค่ 350 บาท แล้วได้ข้าว 4-5 ไร่กลับคืนมา เมื่อได้ข้าวเต็มนา เงินก็มาเต็มที่ ปัญหาข้าวไม่กินปุ๋ย ปัญหาข้าวไม่โต ปัญหาข้าวรวงไม่มีเนื้อจะหมดไปด้วยตัวช่วยนี้ครับ ไอรินฟูวิก หัวผสมปุ๋ยย่อยดิน นวัตกรรมอเมริกา เพราะดินมันเสื่อมจากการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมีต่อเนื่อง เพราะดินมันเสียจากการใช้น้ำเป็นพิษ ใช้น้ำปนเปื้อน กรดเกลือและเชื้อโรค เพราะดินมันพังจากการเพาะปลูกซ้ำๆบ่อยๆ และจากสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป ขอแนะนำไอรินฟูวิกตัวนี้ เพื่อฟื้นฟูดินดี ถุงนี้ 1 กิโลกรัม ผสมปุ๋ยได้ 50-100 กิโลกรัม 350 บาท เปลี่ยนแปลงผลผลิตในนาข้าว 4-5 ไร่ ปลายนาที่เคยเสีย เปลี่ยนแปลงเงินเข้ากระเป๋าหลายหมื่นบาท ใส่ปุ๋ยไม่ต้องกลัวดินเสียอีกต่อไป เมื่อใช้ไอรินฟูวิกผสมปุ๋ยทุกครั้งที่หว่าน มีผลตอบรับจากผู้ใช้ไอรินฟูวิกเยอะแยะมากมายมาแล้ว
ใส่ปุ๋ยทุกครั้งอย่าลืมใช้ไอรินฟูลวิก
อย่าลืมใช้ไอรินฟูวิกทุกครั้งที่มีการใส่ปุ๋ยมั่นใจ
อย่าลืมใช้ไอรินฟูวิกทุกครั้งที่มีการผสมปุ๋ย
ตัวนี้ครับเขียวจริงๆ
ข้าวดีรวงมันไม่มีลีบอ่ะ
แข็งดีโตดีประหยัดปุ๋ยด้วยครับ
มันได้ผลดี
ดีจริงๆ เยี่ยม
โปรโมชั่นพิเศษสุดไอรินฟูวิก 1 ถุง ราคาเพียง 350 บาท 12 ถุงขึ้นไปเหลือเพียงถุงละ 300 บาท ใช้ร่วมกับปุ๋ยได้ทุกชนิด และใช้ได้กับพืชทุกชนิด พลิกฟื้นเปลี่ยนชีวิตดินให้ชีวิตต้นจากนี้ไป 4-5 ไร่ปลายน้ำปลายนาจะเปลี่ยนเป็นเงินจากการได้ข้าวด้วยไอรินฟูวิกพร้อมเปลี่ยนด้วยกันวันนี้ไปกับไอรินฟูวิก
ท้าให้ลองครับ ท้าให้พิสูจน์ลุงแหลมนาเสนา รับประกันคุณภาพครับ